สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลนัดพิเศษนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับ ทีมชาติ Malaysia นะครับมาดูรายชื่อ11ตัวจริงครับเริ่มจากฝั่งทีมชาติไทยครับผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทิดสูงเนินนะครับแผงหลังก็จะมีทิสตองโด กรวิทย์นามพิเศษนะครับประกิตดีพร้อมธีรทรบุญมาทันแดนกลางครับเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับสรวัตรเดชมิตรชนาทิพย์สงกระสิน เกิดฤทธิวีการอดิศักดิ์ไกรสอนและหน้าเป้าใช้ธีรศิลป์แดงดานะครับส่วน Malaysia ครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นคารันมัดนะครับแผงหลังก็จะมีฮารุนคารัม ฮาชิมแมทธิวเดวิสนะครับ จังหวะนี้ฟาวนะครับ ทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนโดน ทางด้าน บักเทีย เสียบเข้าไปนะครับแดนกลางบักเทียไซนอนซารานี่ รัซัก ซาราฮาและหน้าเป้าใช้ซาลี่นะครับ เกมนี้ ยังไม่มีเกิดขึ้นจริงนะครับจะเกิดขึ้นจริงก็ ตอนคัดเลือกบอลโลกแล้วครับ ซึ่งทีมชาติไทยก็อยู่กลุ่มเดียวกันกับ Malaysia นะครับ จะแข่งวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ คัดเลือกบอลโลกซึ่งทีมชาติไทยเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าสู้ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ใน UAE ทั้งหมด อยู่ในอาเซียนทั้งหมดนะครับ ก็จะมี UAE เท่านั้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเวียดนาม Malaysia อินโดนีเซียนะครับอยู่ในกลุ่ม G พอดีมี ผู้ชมท่านหนึ่งขอคู่นี้มานะครับแล้วก็ ลองดูครับ ในครั้งแรกพากย์ทีมชาติไทยนะครับครับธีรศิลป์แดงดา ให้ที่อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ จังหวะการ เข้าทำของทีมชาติไทยครับดูครับ ที่ธีรศิลป์ แล้วอดิศักดิ์ขอครับโอ้แต่ว่ายิงลูกนี้เฉียวออกไปนิดเดียวครับ ลูกยิงของอดิศักดิ์ไกรสอน อันมาร์ทเป็นเล่นสั้นครับกับเอทิเดวิส ลาซักไอ มาที่คารัม ปักเทีย ทาราห้า มาที่ ฮาชิม โดนตัดแล้วบอลอยู่ที่ทางด้านเกิกฤทธิ์ให้ธีรทรเกิกฤทธิ์ ไหลต่อไม่ถึงธีรทรครับ สารนีขึ้นไปที่ แรนมัด เดวิส ยังได้อยู่ครับเดวิส ให้ที่รัซักอ้าวแต่ว่าจับไม่อยู่เองครับ ไทยเราได้ทุ่มครับประกิตทุ่มมันครับบอลอยู่ที่ทิสตองโด ประกิต ทิสตองโดให้ประกิตดีพร้อม บอลอยู่ที่ชนาทิพย์นะครับ สารวัตรให้ อดิศักดิ์ไกรสอนไหลมาไม่ถึงธีรศิลป์ ไทยเรายังได้ครองบอลลุยต่อครับ ชนาทิพย์ให้มาที่ธีรศิลป์แดงดาไหลมาที่เกิกฤทธิ์ทวีการ 1-0 เลยครับเอาครับทีมชาติไทยเรานำแล้วครับจากเกิกฤทธิ์ทวีการครับโอ้โห ถือว่าเป็นการเข้าทำที่เฉียบขาดมากครับของไทยเราครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ จากแดนกลางของไทยเรานี่แหละครับ แล้วดูการต่อบอลครับ อดิศักดิ์ มองแล้วให้ทางด้านเกิกฤทธิ์แหละครับ ไม่ต้องจับเลยครับยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับเกิกฤทธิ์ทวีการ เป็นการต่อบอลที่สวยงามครับของทีมชาติไทย 1-0 ครับไทยเรานำไปก่อนแล้วครับ นาทีที่ 21 นะครับ ราศักดิ์ติดชนาทิพย์ออกข้างครับ Malaysia ได้ทุ่ม ราศักดิ์ทุ่มมาทาราฮาให้บักเตีย เดวิสได้เดวิสไหลมาติดทิสตองโด อดิศักดิ์ไกรสอน ประกิตดีพร้อมติด เดวิส บอลอยู่ที่ซาลี่ แล้วซัดลูกนี้ <laughs> ไปเข้ามือศิวลักษ์แล้วครับ เราเคลียร์ออกมาครับศิวลักษ์เกิกฤทธิ์ จักรพันธ์ อดิศักดิ์ให้ธีรศิลป์ แดงดาคืนจักรพันธ์ มาทางขวาครับธีรทร ไหลเลือดไปที่ธีรศิลป์แดงดาโอ้โหโดนบล็อกก่อนมา โอ้เกือบจะได้ลูกที่2ครับถ้าไม่มีคาร่ำมาบล็อกนี่น่าจะ 2-0 แล้วครับโอ้โหดูกันครับจากทางขวานี่ครับ ธีรทรไหลให้ธีรศิลป์ครับโอ้โหเจ้าตัวเสียได้ครับ ธีรศิลป์แดงดา ลูกเตะมุมของทีมชาติไทยเราครับ อดิศักดิ์เปิดมาแต่ไปเข้ามือพลันมัด เพิ่งจะประกบคู่ จับฉลากนะครับฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปนะครับ ไทยกับ Malaysia เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ดูจังหวะนี้ แม่ สรวัตรฟาวครับ ฟรีคิกของ Malaysia ครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ธีรศิลป์คืนที่จักรพันธ์ ธีรทร คืน กรวิทย์ ให้สรวัตร ธีรศิลป์ไหลมาที่ธีรทรได้ครับเป็นเกิกฤทธิ์นะครับเกิกฤทธิ์ทวีการเกิกฤทธิ์คืนไปที่จักรพันธ์ เข้าในจักรพันธ์ แหมยัง ไม่เลือกแล้วดีดไปโอ้แรงครับโอ้จักรพันธ์ ลูกตั้งเตะจากประตูของ Malaysia นะครับ เกมแรกนะครับ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่ไทยเราจะเจอเวียดนามก่อนนะครับในวันที่5กันยายนนะครับ เล่นที่บ้านเราก่อนนะครับ ก่อนที่วันที่10กันยาจะไปเยือนอินโดนีเซีย เดวิสติดทางด้านประกิต ได้ครับประกิตดีพร้อมประกิตฉลับซารีแต่ยังได้อยู่ครับ บอลอยู่ที่อดิศักดิ์ มาทางขวาธีรทรจักรพันธ์ ธีรทร ทางด้านเกิกฤทธิ์ไปไม่ได้ครับแต่ ทีมชาติไทยเรายังได้ทุ่มนะครับ ธีรทร ทุ่มมาครับ จักรพันธ์ กรวิทย์ ได้ด้วยครับจักรพันธ์เปิดมาแล้วแต่โคงโดย ชนาทิพย์สงกสิน 2-0 ครับโอ้โห เอาละครับไทยเราได้ลูกที่2ครับจากเมสซี่เจครับชนาทิพย์สงกสินครับโอ้โห โอกาส ไม่เยอะครับ ไทยเราแต่ว่า มีโอกาสแล้วทำได้ครับ 2-0 ไปแล้วครับ โอ้ ดูครับจังหวะเปิดให้ของจักรพันธ์ครับ จักรพันธ์เปิด ไปที่ชนาทิพย์ครับโอ้โห จังหวะแรกเป็นธีรทรก่อนด้วยนะครับ ธีรทร มาที่ เกิกฤทธิ์นะครับแล้วก็มาจบที่ชนาทิพย์ จักรพันธ์นะครับ ภาคทีมชาติไทยครั้งแรกก็จะ ต้องขออภัยทุกท่านนะ อาจจะติดขัดหน่อยนะครับ เพราะว่านี่เป็นการพากย์ทีมชาติไทยครั้งแรกจริงๆนะครับ ทดเวลานาทีเดียวเท่านั้นครับ ไทยเรานำ 2-0 ซาลานี่เบียดบอลให้ซาลีแล้วก็จบครึ่งแรกครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ น่าพอใจจริงๆครับสำหรับทีมชาติไทยครับ นำ Malaysia อยู่2-0นะครับ ชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติ Malaysia ครับ คู่นี้ จะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับแต่ว่ามีผู้ชมท่านหนึ่ง ขอมาอ้าวโหประกิตเกือบจะไม่รู้กันกับทางด้านศิวรักษ์ ยังได้อยู่ครับทีมชาติไทยอดิศักดิ์ สารวัตรให้แดงธีรศิลป์นะครับ ชนาทิพย์ไหลไปที่อดิศักดิ์ไกรสอนไม่ผ่านแล้วครับ ทาราห้า ดู Malaysia วันนี้โอกาสไม่ค่อยโอ้แล้วอดิศักดิ์เบียด แล้วก็เสียบอลไปครับทาราห้ายังได้อยู่ทาราห้า ไปที่บักเตีย อาลัมมา บอลอยู่ที่เดวิสแล้วครับเดวิส ลาซัก บอล โอ้ฉลับออกข้างครับ บอลทางด้านประกิตดีพร้อมออกข้างลูกเตะมุมของ Malaysia ทาราห้าจะเป็นคนเปิด ทาราห้าเปิด แล้วศิวรักษ์ชกออกไปแถวสองเป็นบักเตียโอ้โห น่าจะ ไม่ได้ด้วยนะครับ เหมือนจะไม่ได้ด้วยน่าจะยิงออกไปเองด้วยครับแถวสองบักเตียซัด ก็ น่าจะโดนทีมชาติไทยเราออกนะครับ ผู้ตัดสิน ได้เตะมุมนะครับ อีกฝั่งของ Malaysia ฮาราห้าครับ เปิดมาได้ของต้นคาลัมโอ้โห โอ้ศิวลักษ์นี่ยืนขาตายไปแล้วนะครับโอ้โหโอกาสที่ Malaysia จะตีเสมอ ตีไข่แตกนะครับ โอ้คาลัม โอ้ไทยเราก็ต้องระวังนะครับ จังหวะ ขึ้นของเขาเนี่ยว่าก็ได้ลุ้นนะครับ ทิสตองโด ชนะทิพย์ ธีรศิลป์ไปที่ประกิต หนีแล้วให้ที่ธีรศิลป์แล้วครับธีรศิลป์หนีโยก บอลอยู่ที่ประกิตได้อยู่ประกิตคืนไปที่อดิศักดิ์ เกิกฤทธิ์ บอลมาอย่างไรอยู่ครับชนาทิพย์ เกิกฤทธิ์ชนาทิพย์ตอกส้นให้ประกิตเปิดมาโอ้โหเกิกฤทธิ์ทวีการ <laughs> การจัดจักรยานอากาศสักหน่อยครับ สุดท้ายไม่ได้อะไร ซาลานี่ อาชิม จ่ายฉลับอย่างได้ครับชนะ Malaysia เองเขาก็พยายามที่จะทวงประตูที่ไข่แตกเป็นอย่างน้อยนะครับ ปักเตียไปที่ ฮาชิมก็ไม่ทันละครับ ศิวลักษ์ครับ สั้นๆกับ กรวิทย์นะครับ บอลอยู่ที่ธีราทร หนีซาลานีไม่ได้ อดิศักดิ์ ธีรศิลป์ไหลทะลุช่องไปที่เกิกฤทธิ์ยะอูเหมือนแม่แต่สุดท้ายเสียเหลี่ยมให้กับฮาชิม เดวิส ปักเตีย มาที่รัศก ทาราห้าไปที่ บักเตียอีกครั้ง รัศก ไหลไปที่ทาราห้าโอ้โหแล้วแตะบอลแล้วโอ้เคลียร์ออกไปได้ครับ ทางด้านทิสตองโด ลูกทุ่มของ Malaysia ครับ ฮาชิมทุ่มมาทาราห้าโดนจักรพันธ์ดีดแล้วได้ด้วยครับ บอลในการครอบครองของไทยเราครับ เทรศิลป์ ไหลไปที่ธีรทรครับไหลมาที่อดิศักดิ์โอ้แต่มันล้นไปหน่อยครับ รัซัก ชนะทิพย์ หนีชนะทิพย์แล้วนะครับธนาห้ามาที่เดวิส ซาลี่ บักเตียให้ที่เดวิส ซานอน บอลไปที่รัซักโดนจิ้มโดยประกิตครับ ไทยเราจะได้สวนแล้วครับประกิต ให้ที่ ธีรศิลป์โดนเสียบ ที่บอลครับ ลูกทุ่มของทีมชาติไทย และมาสุกครับลงไปแทน ส่วน Malaysia ส่งบาร์ลี่ลงไป แล้วก็ฟาซาวโคน แทนรัสซักครับ อ่านไม่ทัน <laughs> ครับชมเกมกันต่อนะครับ หาชิมไปที่ซาลานี่ เปิดมาบอลที่ซองโดเก็บได้ครับ จักรพันธ์ ธีรทร เกิกฤทธิ์ ให้ธีรศิลป์แล้วครับ ธีรศิลป์ ธีรทรให้ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์แดงดาไหลเรียดโอ้โหมาสุก เวลาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วครับ สารวุฒิมาสุก ลงมาเกือบได้ลุ้นนะครับ เดวิส แล้วไหลเรียกมาที่บัคลีโอ้โหที่สองโดกเก็บได้ครับ เกิกฤทธิ์ ธีรทร บัคลี ธีรทรเก็บได้ครับ จักรพันธ์ มาที่ธีรศิลป์แล้วครับ ธีรทร ไม่น่ามีปัญหาครับทีมชาติไทยกับ ชัยชนะครั้งนี้ ทด2นาทีครับ จะจบ 2-0 หรือเปล่าแล้วมาเลเขามาครับ บอล แม่ จาก ธีรทรถึงก่อนนะครับ สราวุธ ธีรทรจบเกมครับ ทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติ Malaysia 2-0 นะครับ ก็ ขอบคุณ ที่แนะนำคู่นี้เข้ามานะครับหากท่านใดอยากให้ผมลอง พากย์ตามใจท่านผู้ชมนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับถ้า คู่ไหนพอจะลองทำได้ก็จะลองดูนะครับ ก็มีท่านหนึ่งแนะนำมาครับอยากเห็นทีมชาติไทยกับทีมชาติ Malaysia อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะว่า ใบหน้านักเตะอาจจะไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะเพราะอันนี้ยังไม่ใช่แพท ของ Thailand นะครับ เนาะ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ขนาดอ่านชื่อนี่ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษบางทีก็ไม่คุ้นนะครับเพราะว่าฝรั่งเขาเนี่ยเขาจะเรียกนามสกุลนะครับ อย่างเช่นสตีเฟนเจอราร์ด ชื่อจริงสตีเฟนนามสกุลเจอราร์ดนะครับ แต่ว่าฝรั่งเขาจะเรียกนามสกุลเขาก็เรียกเจอราร์ดนะครับพอมาเป็นทีมชาติไทยเราเนี่ย เขาก็เขียนนามสกุลก่อนนะครับ เนาะเอาละครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ